กถาวัตถุนะสิ่งที่ควรพูดกถาแปลว่าถ้อยคำ วัตถุแปลว่าเรื่องก็ได้เรื่องที่ควรพูด ฉะนั้นเราบวชมาแล้วเนี่ยถ้าเรา <coughs> ถ้าเรา รู้จัก ถ้อยคำทั้งสิบนี้มันก็จะมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์ในเรื่องของการ ทางการศึกษาทางการปฏิบัติด้วยมันว่าเราจะต้องพูดในเรื่องไหนบ้างที่มันเหมาะ สำหรับเราเป็นพระที่บวชมานี่นะ อันแรกนะ
อปิชกถา
อปิชะ อปิชะกถานะอปะอิชะกถาอปิชะกถา ถ้อยคำที่ กล่าวถึงหรือว่าระบุถึง ความปรารถนาน้อยมักน้อยสันโดษ นะไม่ให้โลภ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรพูด สำหรับเราบวชมาแล้วนะ บางทีเห็นเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็อยากมีตามเขาก็ดิ้นรนก็ทุกข์อีกนะ ฉะนั้น สิ่งที่ทำให้เรามักน้อยสันโดษถ้าในที่นี้ก็คงจะหลักๆก็น่าจะเป็นปัจจัยสี่นั่นแหละ นะผ้า หรือว่าเครื่องนุ่งห่มอาอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอันนี้หลักๆนะ นะถ้าเรามีความปรารถนาน้อยเราก็จะไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องไปแสวงหา นะ จนมากเกินไปนะบางทีมันเกินพอดีนะ นั้นถ้าเรามีความปรารถนาน้อยนะ มันเราก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเหมือนอย่างพระเรานี่แหละ บวชแล้วนั้นอยากเป็นพระครูอยากเป็นนั้นอยากเป็นต้องดิ้นรนต้องแสวงหาต้องหาเงินหา เสียเงินเสียอันนี้ไปตั้งแบบนั้นก็มีนะ ฉะนั้นบางอย่างมันมันต้องดูว่าเราบวชมาแล้วเราบวชมาทำไมบวชมาเพื่ออะไร มันอย่างที่บอกทั้งเจ้าวาดของสกุลนั่นแหละ ให้ทำงานเพื่องานนะทำงานเพื่อทำนะแล้วเราจะทำได้ตลอด เพราะเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราได้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราทำเพื่อจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยโอ้ มันเป็นความอยากเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ปุ๊บจิตของเราจะตกเกิดความเสียใจไม่อยากทำอย่างนี้ก็มี บางรูปก็ถึงกระสึกก็มี แต่ถ้าเราทำงานเพื่องานเนี่ย ทำงานเพื่อทำเนี่ยปฏิบัติธรรมการทำงานคือการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็จะทำได้ตลอดเราทำมากเราก็ได้มากเราทำน้อยเราก็ได้น้อยนะ แบบนี้มันมันคนละอย่างกับที่ ที่หลายๆคนเขาเป็นที่สังคมเขาเป็นคณะสงฆ์เป็นปัจจุบันเนี่ยนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันดึงออกจาก หลักธรรมนะ นะพระผู้ใหญ่ก็ ทำเป็นตัวอย่างหรือเปล่าต้องดูนะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องดูด้วยเพราะว่าบางอย่างไม่ใช่แต่ตามอย่างเดียวพระผู้ใหญ่ไปก็ไปตามหลับหูหลับตาไม่ดูว่ามันผิดหรือมันถูกนะแต่เรามีหลักตัวนี้เราจะได้รู้เลยว่า เป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษหรือไม่หรือว่าเป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลสนะ เป็นไปเพื่อสะสมราคะโทสะโมหะ นะโลภะอภิชฌาสมาโลภะ สะสมตัณหาหรือเปล่าสะสมปัญหาหรือเปล่า สะสมกิเลสหรือเปล่าสะสมกามหรือเปล่า นั่นก็ต้องไปดูนะ อันที่สอง ปวิ สันตุติกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงความสันโดษ ระหว่างปรารถนาน้อยกับสันโดษมันใกล้เคียงกัน สันโดษหมายถึงว่าสันโดษสิ่งของที่เรามีอยู่อะ เรามีอยู่ ปัจจุบันเรามีประมาณนี้เราก็ ก็พออยู่ได้อะนะถ้าเราอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องดิ้นรนอีก ฉะนั้นถ้าพออยู่ได้เราก็จะไม่ต้องไปดิ้นรนจนเกินไปเรียกว่ายัตถาลาภสันโดษก็ได้ นะสันโดษตามมีตามได้นะเรามียังไงเราก็อยู่อย่างนั้นได้ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ถ้าเราเข้าใจตัวนี้เราเราก็จะไม่ต้องไปเดือดร้อนกับการแสวงหา ปัจจัยสี่หรือว่าปัจจัย นะอื่นๆเนี่ยนะ มากจนเกินไปนะมันก็จะทำให้เรามีเวลาปฏิบัติมากขึ้น สามปวิเววะ
ปวิเวกถา
ปวิเวกปวิเวกถาปกติมันมีวิเวกสามนะกายวิเวกวจี วจีวิเวก กายกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก นะความสงัดกายความสงบความสงบจิตความคิดความสงบกิเลสที่มันอยู่ในจิตในใจ แต่พอมีปะอยู่ข้างหน้าปะวิเวกถา นะถ้อยคำที่กล่าวถึงความสงบปะมันทั่วยิ่งกับความเลยนะ แต่สงบปกติมันสงบธรรมดานะวิเวกนะถ้าปะวิเวกนี่สงบ สงบไปทั่วเลยนะสงบนะฉะนั้นมันเพิ่มมาอีกตัวเนี้ยนะเพิ่มปะเข้ามานะฉะนั้นในเรื่องของ ถ้อยคำที่พูดไปแล้วจะทำให้เราเกิดความสงบทางกาย ทำให้จิตของเรามันสงบนะจิตใจสงบ ทำให้สิ่งที่อยู่ในจิตในใจหรือว่ากิเลสที่อยู่ในจิตในใจมันเกิดความสงบให้ ให้พูดในเรื่องเหล่านี้นะมันก็จะทำให้การปฏิบัติของเรามันก็จะ ไปได้เร็วขึ้นต่อไปเพราะเพราะไหน
สี่ อสังส
อสังสัคคกถาตัวนี้สำคัญมากนะ ถ้อยคำที่ไม่ให้คลุกคลีด้วยหมู่คณะนะ สังสัคคกถานี่ถ้อยคำที่ กล่าวถึงความคลุกคลีอสังสัคคกถานี่ถ้อยคำที่ นะ ไม่ให้พูดไม่ให้คลุกคลีกันอ่ะไม่ให้มั่วสุมอ่ะ ฉะนั้นพระสงฆ์เราแล้วมีกิจกรรมเยอะๆอ่ะ มันจะเข้าหลักตรงนี้หรือเปล่า เราไปอ้างแต่สามัคคีสามัคคีสามัคคีอยู่นะบางอย่างบางเรื่องแต่อีกมุมหนึ่งอ่ะ มันกลายเป็น คลุกคลีด้วยหมู่คณะจนเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นมันก็เป็นสองด้านให้เราไปดูเอาว่าบางบางอย่างความสามัคคีมันก็ดูดีอ่ะนะเป็นพลัง แต่บางอย่างอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันเป็นไปเพื่อความวุ่นวายหรือไม่นะทำให้จิตใจของเราไม่สงบหรือไม่ ฉะนั้นพระอาจารย์จึงพยายามว่าเราปฏิบัติมันจะดีกว่าเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร นะมากจนเกินไปนะ เพราะว่าการที่เรามีเวลาได้ปฏิบัตินั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์ถือว่ามันดีมันดีที่สุดแล้วสำหรับนะสำหรับพระเราอ่ะ ส่วนเรื่องงานสังคมเราก็นะ ตาม นะเป็นบางครั้งนะไม่ใช่ไปตามทุกครั้ง ดูความเหมาะสมอ่ะนะตอนไหนมันพอไปก็ไปไม่พอไปเราก็ทำปฏิบัติของเรามันจะได้มันจะได้ประโยชน์เยอะกว่าอันนี้มุมมองของพระอาจารย์ที่ดูไปแล้ว นะของเรามันน่าจะเหมาะตัวนี้มากกว่า ต่อไป
วิริยารัมภกถา
วิริยารัมภกถาถ้อยคำที่กล่าวให้เรามีความเพียรนะอารัมภะปรารภความเพียรนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน นะการศึกษาการปฏิบัติการทำการงานต่างๆนะการเผยแผ่ นะฉะนั้นถ้อยคำที่พูดให้เรามีกำลังใจหรือว่าเกิดแรงบันดาลใจ ในการที่จะตั้งใจเรียนมากขึ้นนะในการท่องหนังสือในการท่องสวดมนต์ในการสวดมนต์นั่นแหละ ในการทำหน้าที่ในการขยันนะคือไม่ขี้เกียจอ่ะ <coughs> ล้วนเป็นไปเพื่อความเจริญในทางธรรม ด้วยในทางโลกด้วยนะต่อไป
ศีลกถา
ศีลกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงศีลศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอุโบสถศีลนะโลกยศีลโลกุตรศีลอธิศีล คำว่าศีลทุกอย่างอาชีวะปาริสุทธิ ปฏิโมกขสังวรศีล นะปัจจยสันนิสิตศีล นะคำว่าศีลทุกอย่างอะ เรื่องศีลเรื่องปกติของกายของวาจา ลึกๆก็ถึงจิตถึงใจด้วยนะ ความปกติของจิตใจนะ นะแล้วก็สมาธิกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงสมาธิสมาธิเราก็ขยายไปคณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิสุญญตสมาธิอนิมิตสมาธิอัปปนิหิตสมาธิ นะสัมมาสมาธิมิจฉาสมาธินะ แม้แต่โลกยสมาธิโลกุตรสมาธิฉันทสมาธิวิริยสมาธิจิตตสมาธิวิมังสมาสมาธิ ฉะนั้นสมาธิมันมีทั้งผิดทั้งถูกเราก็ต้องดูว่าเออนี่มันผิดยังไงมันถูกยังไง ดียังไงมันไม่ดียังไงสมาธิชั่วขณะเล็กๆน้อยๆสมาธิขั้นกลางสมาธิขั้นละเอียด นะสมาธิ ระดับชาวโลกนะสมาธิที่พ้นจากโลก สมาธิ นะความสงบที่เกิดจากความว่างมันเป็นยังไงนะ ที่มันไม่มีเครื่องหมายไม่มีนิมิตเป็นยังไง ที่มันไม่มีที่ตั้งมันเป็นยังไง ที่ตั้งของกิเลสอ่ะนะ เรียกว่าความสงบ นะที่เกิดจากความพอใจความ สงบที่เกิดจากความเพียรความสงบของจิตเป็นยังไงความสงบที่เกิดจาก การพิจารณาเป็นยังไง อ่าอันนี้คือสิ่งที่ ที่จะต้องทำความเข้าใจ ปัญญากถาถ้อยคำที่พูดถึงปัญญาสุตตมยปัญญากถาจินตามยปัญญากถาภาวนามยปัญญากถา สัจฉาติปัญญากถาสัจฉาติกปัญญากถาปริหาริกปัญญากถานิเพติกปัญญากถา โลกยปัญญากถาโลกุตตรปัญญากถา นะ อนุปัญญากถาพิปัญญาอติปัญญากถาอธิปัญญากถามหาปัญญากถาสุปัญญากถาทุปัญญากถาสมาปัญญากถามิชฌาปัญญากถา นะ วรปัญญากถาฉะนั้นคำว่าปัญญาจึงมีอยู่หลายอย่าง เราจะไปต่อตัวไหนบ้างที่มัน มันมันแบ่งอ่ะปัญญากี่อย่างแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะ ถ้อยคำที่พูดถึงเกี่ยวกับความรู้ทั่วความรู้วิชาการ นะสิ่งต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรพูด วิมุตติกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงความหลุดพ้น ไม่ว่าจะเป็น เจโตวิมุตตินะเมตตาเจโตวิมุตติกรุณาเจโตวิมุตติมุทิตาเจโตวิมุตติอุเบกทสุเปกขาเจโตวิมุตติ หลุดพ้นทางใจเพราะเมตตาเพราะกรุณาเพราะมุทิตาเพราะทสุเปกขานั้นเป็นอย่างไร หลุดพ้นทาง ทางศรัทธานะศรัทธาวิมุตตินะ กรรมศรัทธาวิมุตติ วิปากศรัทธาวิมุตติตถาคตโพธิศรัทธาวิมุตติเป็นยังไงยถาคตโพธิศรัทธาวิมุตติเป็นยังไง ยถาคตโพธิศรัทธาวิมุตติตถาคตโพธิศรัทธาวิมุตติจละศรัทธาวิมุตติจละศรัทธาวิมุตติเป็นยังไง ความหลุดพ้นเพราะความเชื่อเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคต เชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของยถาคตเป็นยังไงยถาคตเป็นยังไงตถาคตเป็นยังไง นะฉะนั้นเราสามารถที่จะขยายนะ ปัญญาวิมุตติกถา นะ ถ้อยคำนี้กล่าวถึงความหลุดพ้นทางปัญญาไม่ว่าจะเกิดจากสุตะจินตามยะภาวนามยปัญญา นะ ชาติกาปัญญาปาริหาริกาปัญญานิเพติกาปัญญาโลกิยปัญญาโลกุตระปัญญา เหมือนอันก่อนน่ะนะอันเดียวกันเอามาใส่ก็จะได้เห็นว่าความหลุดพ้นทางปัญญานั้นมันมีอยู่หลายอย่างโลกิยปัญญาวิมุตติโลกุตระปัญญาวิมุตติสัมมาปัญญาวิมุตติมิจฉาปัญญาวิมุตติ โพธิปัญญาวิมุตติ นะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปศึกษาแต่ละเรื่องปัญญาแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง นะอดีตปัจจุบันอนาคตเหมือนกันหรือไม่กุศลอกุศลนะ ปัญญากุศลปัญญากุศลเป็นยังไงอภยากตะเป็นยังไง นะอันนี้เราสามารถที่จะขยายได้ วิมุตติญาณทัศนกถา ถ้อยคำที่ ที่พูดถึงความเห็น นะความอย่างรู้ถึงการหลุดพ้น แต่อันก่อนก็ยังต้องมีคณิกะ วิมุตตินะวิมุตติกถา แต่ทางวิคัมพนวิมุตติกถานะถ้อยคำที่กล่าวถึงความหลุดพ้นด้วยการข่มไว้แต่ทางวิมุตติกถาถ้อยคำที่กล่าวถึง ความหลุดพ้นด้วยเรื่องนั้นๆนะสิ่งนั้นๆเรื่องเฉพาะเฉพาะเรื่องนะ สมุจเฉทวิมุตติกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงการหลุดพ้นได้เด็ดขาด ปฏิปัสสธิวิมุตติกถาถ้อยคำที่กล่าวถึงความหลุดพ้นเพราะความสงบระงับ นะ นิสรณวิมุตติกถา กล่าวถึงความหลุดพ้นด้วยการออกจากสิ่งนั้นนะสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามนั่นแหละ ฉะนั้นคำว่าวิมุตติก็มีหลายๆวิมุตติญาณทัศนกถาก็เหมือนกันเอาตัววิมุตติตัวที่ผ่านมานั่นแหละมาใส่ เจโตวิมุตตินะ ศรัทธาวิมุตติปัญญาวิมุตติ แม้แต่ศรัทธา สติวิริยะสตาศรัทธาวิริยะสติ นะเพิ่มสัมปชัญญะมาสมาธิปัญญาวิมุตติ นะติกถาหรือวิมุตติญาณทัศนกถา หรือจะเอาปัญญาสมาธิสติสัมปชัญญะวิริยะศรัทธาวิมุตติกถาหรือวิมุตติญาณทัศนกถา เนี่ยมันก็จะเห็น ว่าในศรัทธาในปัญญานั้นมันก็มีวิริยะมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิในนั้น นะ แต่ในแบบมันแยกอะศรัทธาตัวหนึ่งปัญญาตัวหนึ่งแต่พอเรามารวมกันทั้งห้าทั้งหกมันก็จะกลายเป็น มันชัดขึ้นในปัญญาวิมุตติก็มีศรัทธาในศรัทธาก็มีปัญญา นะ นี่คือถ้อยคำที่ควรพูดนะเราบวชมาแล้วเราพูดเรื่อง สิบอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปเพื่อความเจริญนะ เจริญทางจิตทางใจทางสติปัญญาเจริญในธรรมนั่นเองนะ ถ้าเราไปพูดเรื่องอื่นมันเสียเวลานะ บางทีทำให้จิตใจของเรามันออกนอก นะนอกลู่นอกทางนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาไว้นะ สุขีทีคายุกาภมะพิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมาทันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติ